ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ moddaeng Channel สอนโดย Kru moddaeng จะมานำเสนอ กล้วยด่างพลิกชีวิตหลักล้านกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ เทรนไม้ด่างกำลังมาแรงเลยนะคะช่วงนี้ โดยเฉพาะในยามอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ไม้ด่างกลายเป็นของเชิดหน้าชูตาของบรรดาผู้มีอันจะกินเลยนะคะ ต่างพากันซื้อหามาประดับบารมีกันค่ะ กล้วยด่างเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เพราะนอกจากจะถือตามเคสแบบไทยๆ ปลูกกล้วยไว้ที่บ้าน อะไรๆก็จะราบรื่น กลายเป็นเรื่องกล้วยๆ เมื่อออกหน่อก็ยังเอาไปขยายพันธุ์ หรือขายต่อได้ ราคาดีด้วยค่ะ ฉะนั้นต่อให้หายาก หน่อละเป็นแสนเป็นล้าน คนยินดีควักกระเป๋ากันเลยค่ะ สาเหตุที่กล้วยด่างราคาค่อนข้างสูงกว่าไม้ด่างชนิดอื่นนะคะ ราคาตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักล้านเลยค่ะ เพราะส่วนหนึ่งเป็นไม้หายากมีน้อย ที่สำคัญนะคะ แม้ซื้อต้นแม่ที่ด่างไป ก็ใช่ว่าจะได้หน่อที่ออกมาด่างเหมือนต้นแม่เสมอไป ต้องลุ้นกันตลอดเลย และแม้จะได้หน่อด่างแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ราคาสูงเสมอไปนะคะ เพราะถ้าออกมาด่างน้อย ไม่สวย หรือออกเผือก ราคาก็จะลดหลั่นลงไปด้วยค่ะ เทคนิคการดูแลบำรุงรักษานะคะ ห้ามใส่ปุ๋ยเคมีโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะปุ๋ยเคมีส่วนใหญ่มีไนโตรเจนสูง จะไปทำให้ใบด่างกลายเป็นสีเขียว หมดราคา ฉะนั้นควรใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ เดือนละสองครั้ง ครั้งละ สองถึงสาม ช้อนชา หรือหนึ่งกำมือนะคะ บริเวณโคนต้นที่สำคัญควรปลูกกลางแจ้ง ให้โดนแดดสม่ำเสมอ เพราะกล้วยด่างมีคลอโรฟิลล์ค่อนข้างน้อยกว่ากล้วยใบเขียวทั่วไป หากปลูกในที่ร่มจะสังเคราะห์แสงได้น้อย อาจกระทบต่อต้นกล้วยได้นะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ต้องการเลี้ยงกล้วยด่างนะคะ อย่าเพิ่งนำลง ดินปลูกให้ปลูกในกระถางก่อน แล้ว ก่อนปลูกให้แช่น้ำยากันเชื้อราและน้ำยาเร่งรากครึ่งชั่วโมง จากนั้นนำลงกระถางที่ใส่วัสดุปลูกเป็นขุยมะพร้าว สวมถุงพลาสติกคลุมโคนต้น ให้ความร้อนเป็นตัวช่วยเร่งรากอีกทีนะคะ ทิ้งไว้ หนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่ง รากจะเริ่มเดิน จากนั้นจึงนำลงดินค่ะ โอเค คราวนี้มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับกล้วยด่างต่างๆ ประเภทต่างๆกันนะคะ ดูเลยค่ะ กล้วยป่าป่าบัวราคา สามพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นห้าพัน บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทต่อต้นเลยนะคะ กล้วยน้ำว้าค่อมด่างราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สามแสนห้าหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สี่หมื่น บาทต่อต้นเลยนะคะ กล้วยไอศครีมราคา หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สามแสนห้าหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อต้นค่ะ กล้วยเทพนมด่าง ราคา ห้าหมื่น ถึง แปดแสนแปดหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อต้นค่ะ กล้วยแดงอินโด ราคา หกหมื่น ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อต้นค่ะ กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง หรือเรียกว่าขาวโอโม่นะคะ ราคา สองหมื่น ถึง ห้าแสน บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สามหมื่น บาทต่อต้นค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าใบเขาจะขาวโอโม่จริงๆค่ะ กล้วยนาคด่างราคา แปดหมื่น ถึง แปดแสน บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สองแสน บาทต่อต้นนะคะ กล้วยป่าด่างลายหินอ่อนราคา ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อต้นค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนนะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับลายหินอ่อนนะคะ ถ้าเราดูจากรูปร่างของใบเขาแล้วเนี่ย ถัดมากล้วยฟลอริดา ราคา สองหมื่น ถึง หกแสน บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สามหมื่น บาทต่อต้นนะคะ อันนี้คือใบกล้วยของฟลอริดาค่ะ ถัดมานะคะ กล้วยงาช้างด่าง ราคา เก้าหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สองแสน บาทต่อต้นนะคะ นี่คือกล้วยงาช้างด่างค่ะ ลักษณะใบก็ตามรูปที่เห็นเลยนะคะ ถัดมาค่ะ กล้วยเลดฮาวายด่าง ราคา สามพัน ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อต้น อันนี้คือลักษณะใบของกล้วยเลดฮาวายด่างค่ะ ถัดมานะคะ กล้วยน้ำว้ากาบขาวด่าง ราคา หนึ่งหมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อต้นนะคะ ซื้อขายทั่วไปประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อต้นค่ะ อันนี้คือใบของกล้วยน้ำว้ากาบขาวด่างนะคะ ถัดมาค่ะ กล้วยขนุนด่าง ราคา สี่หมื่นห้าพัน ถึง สามแสน บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ เก้าหมื่น บาทต่อต้นนะคะ ลักษณะใบตามที่เห็นเลยนะคะ กล้วยขนุนด่างค่ะ ถัดมานะคะ กล้วยไข่เกษตรด่าง ราคา เจ็ดหมื่นแปดพัน ถึง ห้าแสน บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อต้นนะคะ อันนี้คือใบของกล้วยไข่เกษตรด่างค่ะ ถัดมานะคะ กล้วยเอเอ ราคา แปดหมื่น ถึง เก้าแสน บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อต้นค่ะ ลักษณะใบตามที่เห็นเลยนะคะ กล้วยเอเอค่ะ ถัดไปกล้วยพัดด่าง ราคา หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หกแสนห้าหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สามแสน บาทต่อต้นนะคะ กล้วยพัดด่างเนี่ยค่ะ ตามรูปที่เห็นนะคะ ถัดไปค่ะ กล้วยเล็บมือนางด่างนะคะ ราคา สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปนะคะ ประมาณ เก้าหมื่น บาทต่อต้นค่ะ อันนี้คือลักษณะใบของกล้วยเล็บมือนางด่างค่ะ ถัดไปค่ะ กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง หรือเรียกว่าด่างเหลืองนะคะ ราคา สองหมื่นสองพัน ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทต่อต้นค่ะ นี่คือใบของกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะคะ หรือเรียกว่าด่างเหลืองค่ะ ถัดไปค่ะ กล้วยมาห้อยด่าง ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง หกแสนห้าหมื่น บาทต่อต้น ซื้อขายทั่วไปประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อต้นนะคะ อันนี้คือลักษณะใบของกล้วยมาห้อยด่างค่ะ ถัดไปนะคะ กล้วยตานีด่าง ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่น บาทต่อต้นนะคะ ซื้อขายทั่วไปก็ประมาณ สองหมื่น บาทต่อต้นค่ะ ลักษณะใบก็คือตามที่เห็นเลยนะคะ นะคะ ปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะนะคะ กล้วยด่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอนะคะ อย่าลืมเก็บไว้เลยค่ะ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟังนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ moddaeng Channel ที่สอนโดย Kru moddaeng ก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ